สวัสดีครับอยู่กับเราช่อง สีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
ไทยอี
อันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ปล่อยช้าง กินใบไผ่นะครับผมกับ พี่ใหญ่นะครับผมพี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่ยอดรัก
กลางวันไม่ค่อยกินเล่นน้ำ
นะครับ
เขาจะกินเป็นช่วงตอนเช้าตอน
นี่ครับ
บ่าย
ก็ให้พี่หมอเราบรรยายนะครับ ห่างหายพี่หมอไปนานนะครับผมก็มาสวัสดีกับพี่หมอเลยนะครับผมนี่ครับสวัสดีครับผมพี่หมอครับ นี่ครับ
นั่นนี่จุลสันบิ๊กงองป้อง
พี่หมอเราก็มาอยู่ตั้งแต่เช้านะครับผม มาอยู่ตั้งแต่
มาช่วง สายๆแล้ว
สายๆนิดนึงเนาะ
10 โมง11โมงแล้ว
เพราะว่าวันนี้ฝนตกยามเช้าด้วยนะครับผมก็เลยได้มาสายๆนะครับ ฝนลินๆนะครับ
ครับฝนตกกี่หมู่เลยคนอะไรมาพบกันวันนี้ครับ
<coughs>
เป็นยังไงมาถึงนี่น้องอิท
ก็มาหาพี่หมอนี่แหละครับก็เอาช้างมาผูกด้วยครับผม ก็มาเจอพี่หมอ
ช้างเรามาแก้ช้างเราบอกลืมมาถอน
มาเอาช้างกลับบ้านครับ
มาส่งพี่ไปเอาช้างกลับบ้านเนาะ
<laughs> ครับผมเห็นก็
น้องอิทดูแลตัวไหนนี่
ดูแลน้องน้ำฝนครับ
เป็นผู้ช่วยเขาบ่
ครับ
หรือเป็นจะทำอะไรให้เป็นภาระเขามา
<laughs> ครับนี่ครับดูงาขาวมากเลยนะครับ
โอ้ยมะโค กินแล้วกี่มะโค
กินนะครับ นู่นก็เป็นพลาย ศักดิ์สิรินะครับพลายศักดิ์สิริเราจะกลับบ้านแล้วนะครับนู่นเดินไปก่อนเลยนะครับ
มาเพราะอาเจ้จ้าด้วยก็เป็นนุ่มจริงๆนะ
นะครับ
คือแม่ทำไมซาสนิ
ดูพี่ใหญ่ของเราเอ้าไม่ใช่พี่ใหญ่แล้วสิ พี่ใหญ่ของเราอยู่นี่นะครับพี่พลายยอดรักนะครับ
โยโย่
ปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับผม ปล่อยกินใบไผ่นี่ครับดูงาขาวโบ๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับผม อ้าวแอบโอ้ไม่เห็นเลยนะครับ ชนหา <laughs> นะครับ นี่ดูกิน โอ้ ทำไมขาวเทะนะครับ นี่ครับใหญ่โบ๊ะเลยนะครับ สูงนะครับ
โอ้ยมาเจ้า
มาเทียบกับพี่ทองคูณนี่พี่ทองคูณเราน้อยไปเลยครับ
ไอ้เป็นพระเยี่ยม
วันนี้ก็
ไปจัง
บรรยากาศดีด้วยนะครับผมเช้าวันนี้นะครับโอ้ไม่ใช่เช้าช่วงเย็นๆนะครับเย็น ก็
ตัวยิง
เหมือนฝนฟ้าอากาศจะตกอีกแล้วนะครับ
พื้นว่าเย็น
ดูบรรยากาศนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ
เจ้าเป็นว่ากันว่าไอ้เฮ้ยงงไง
เอา
ถ้าจะเป็นพับ
ดูกินนะครับ โอ้
นะให้ไอ้จุดสัตว์ปล่อยนอนจะล็อกคุณเลยก็ละนอนจะล็อก
เอาพี่เขียดทำอะไรนี่ฮะ
แล้วก็เราบอกว่า
นะครับดูพี่เขียดครับ
เราก็จะไปจุ
<laughs> จะพุ่งไปเอานะครับผมอันนี้เราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับผมสแตนบายรอกลับบ้านแล้วนะครับ พี่ยอดรักก็กินใบไผ่นะครับกินใบไผ่อ่อนๆนะครับเนื่องจากฝนตกมานะครับผมใบไผ่อ่อนๆเต็มเลยนะครับผมนะครับ ดูกินนี่ กินเป็นตาแซ่บแท้ฮะ นะครับฮะกินแซ่บแท้นี่ ดูกินนะครับ ครับก็ มาปล่อยด้วยกัน3เชือกนะครับผมเมื่อกี้นะครับพลายศักดิ์สิริเราก็เดินไปก่อนแล้วนะครับ ดูพี่ยอดรักเรา พี่ยอดรักเราจะไปไหน พี่ยอดรักไม่ไปไหนนะครับ คนที่จะไปคือพี่เขียดเดินแอบไปไหนนี่
ช่วงนี้ ไผ่ป่ากำลัง
กำลังงอกเลยครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียก
ไผ่ป่ากำลัง งอกเงย
<laughs>
กำลังออก
ถ้าภาษาสวยก็มัน
ใบครับ มันกำลังออกใบสวยครับกำลังเขียว
ถ้าภาษาสวยก็จะเรียกว่ามันกำลังบัดนะครับผมก็
พอจะสักกันแล้วกาจริงบุ
บัดคือกำลัง
ว่าครับจ้าเลย
เกิดใหม่นะครับผมใบเขียวอ่อนๆนะครับผม
จ้าไว้เลยจะโผล่ไป กับโผล่เนาะ
เขียวอ่อนๆกำลังเกิดนะครับนี่ครับช้างก็จะกินดีครับก็จะมีเถาวัลย์มีเครือไม้มีอะไรนะครับผม
ไอ้โจจากกันแล้วจูตัวนี้
ครับ ก็จะมีหญ้าอ่อนๆแล้วก็ใบไผ่อ่อนๆนะครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวหนูแม่จริงให้ตัว
มาแล้ว มาแล้ว
ปุ่มบุรุ
ดูพี่เขียด โอ้ไม่ใช่พี่ยอดรักโอ้โห ครับ ขาโบะเลยนะครับ พี่เขียดเรามานี่แล้วพี่เขียดเราหนีมานี่แล้วนะครับ ครับพี่ควานเราทำไมนั่งโตโมะนะครับผมสวัสดีครับผม
นั่ง
นั่งปล่อยกินก่อนกลับบ้านนะครับผม นะครับ นี่ก็ปล่อยกินก่อนกลับบ้านนะครับผม ครับ
ตลาดมกโจโจจุดไหนแช่ยี่
มากินนะครับ
แม่นบ่
นี่ก็เป็น นะครับผมเป็นควานของพลายศักดิ์สิรินะครับผม นี่ครับดูกิน
เนี่ยพุ่งทางแก้โพลเนี่ยสัตว์เนี่ยไอ้นี่ ใช่เด้อ
ก็เป็น
เนี่ยปัดใส่เก่งเลย
ภาษาสวยนะครับผม
ปัดใส่เก่งแล้วก็สัตว์นั่งเก่ง
ดูพี่ยอดรัก จะตกน้ำแล้วต้วมกระโดดน้ำเลย
ไอ้ อ่อนว่าเองล่ะบุจักว่านเม่ล่ะบุจักว่าล่ะไปอาบเลอทึด
ดูครับ วันนี้หล่อมากเลยนะครับพี่ยอดรักเราโคตรหล่อเลยนะครับผมผมยังชอบเลยนะครับ จะหล่อเกินไปแล้วพี่ยอดรักของเรานี่ นะครับ ยังหล่อเลยนะครับวันนี้ครับหล่อมากเลยนะครับ นะครับ
ม้วนมกลมบักขึ้นม้วน
กินเป็นตาแซ่บเทะนะครับ <laughs> งานนี้ก็เอาความหล่อของพี่ยอดรักเรามา ให้ดูนะครับผมเป็นยังไงนะครับผม ครับโอ้หลังจากห่างหายไปนานนะครับ นี่ นะครับ โอ้สูงหล่องาขาวโบ๊ะนะครับงาก็เริ่มยาวนะครับยาวขึ้นกว่าเก่าเลยครับ นะครับ
กลมเลย
นี่ครับ ก็น่าจะถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วนะครับผม ก็น่าจะขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม นี่ก็ขอขอบคุณครับ